นับแต่โบราณกาลมา การรวมชาติไทยให้เป็นปึกแผ่น บรรพบุรุษของเราต่างใช้เลือด เนื้อ และความเสียสละในการสร้างบ้านแปลงเมือง รวบรวมผู้คนจนสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นได้ เพราะพระปรีชาสามารถของพ่อขุนศรีอินทราทิต ปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัย จากนั้นในเวลาต่อมา พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ก็ได้ทรงประดิษฐ์ลายสือไทยหรืออักษรไทยขึ้น ทำให้ชาติไทยมีภาษาเป็นเอกลักษณ์ของตนเองมาจนถึงทุกวันนี้ จากอาณาจักรสุโขทัยสู่อาณาจักรอยุธยา สมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์ ทรงนำราชธานีไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการเมือง การปกครอง ศาสนา การค้า และกองทัพได้ปกป้องแผ่นดินจากอริราชศัตรู แต่กระนั้นการแตกความสามัคคีของคนในชาติ จึงทำให้อยุธยาเสียซึ่งอิสรภาพ และนั่นคือความเจ็บปวดที่สุดของคนในชาติ จากเหตุการณ์เสียกรุงครั้งที่หนึ่งได้เกิดวีรกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงประกาศอิสรภาพ และนำกองทัพไทย กู้เอกราชจากพม่าได้สำเร็จ และได้ทรงกระทำยุทธหัตถี มีชัย เหนือพระมหาอุปราชาของพม่า จารึกความเกรียงไกรในประวัติศาสตร์ ทำให้กรุงศรีอยุธยาคงความเป็นเอกราช และสงบร่มเย็นสืบมาอย่างยาวนาน แต่แล้วการแตกความสามัคคี ชักศึกเข้าบ้าน ทำให้ไทยต้องเสียกรุงให้กับพม่า ภายในปีเดียวกันนั่นเอง พระยาตากผู้นำกำลังทหารเข้าทำการรบกอบกู้เอกราชและอิสรภาพกลับมาสู่ชาวไทย ได้ปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ นามว่าพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี จากนั้นได้ทำศึกสงครามตลอดรัชสมัยของพระองค์ รวบรวมบ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้ง ภายหลังสิ้นสุดยุคสมัยกรุงธนบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์และทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญยิ่งใหญ่และสง่างามดังเช่นกรุงศรีอยุธยาในอดีต ต่อมาในปีพุทธศักราช 2328 หลังสถาปนาพระนครได้เพียง 3 ปี พม่าได้นำกำลังไพร่พลถึง 144,000 คน จัดเป็นกระบวนทัพ 9 ทัพ เข้าตีไทยถึง 5 หนทาง โดยกำหนดเข้าตีพร้อมกันทุกทัพ ทางด้านฝ่ายไทยแม้จะกำลังน้อยกว่า แต่ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กองทัพไทยก็สามารถเอาชัยชนะเหนือทัพทั้ง 9 ของพม่าได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในคราวที่บ้านเมืองมีภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของบรรพชน ยังได้ส่งต่อมายังลูกหลานไทยในการปกป้องบ้านเมือง ด้วยวีรกรรมอันห้าวหาญผ่านสงครามอีกหลายครั้ง ทั้งในสงครามโลกครั้งที่ 1 ได้ส่งทหารอาสาสมัครไทยไปช่วยรบ นับเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงและเกียรติคุณของประเทศ สงครามอินโดจีนที่ใช้กำลังทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ เข้าทำการสู้รบเพื่อมุ่งยึดดินแดนที่เป็นของไทยกลับคืนมา มหาสงครามเอเชียบูรพาที่กำลังทหาร ตำรวจ ยุวชนทหาร และพลเรือน ได้ต่อสู้ป้องกันการรุกรานประเทศไทยอย่างเต็มความสามารถ และสมรภูมิการรบตามแนวชายแดน สมรภูมิช่องบก และช่องโอบก สมรภูมิบ้านร่มเกล้า สมรภูมิภูหินร่องกล้า สมรภูมิเขาค้อ ที่เหล่าวีรชนทหารไทยได้ยอมสละเลือด เนื้อและชีวิตอย่างกล้าหาญเพื่อปกป้องและรักษาอธิปไตยของชาติไว้ได้ จากสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงไป ภัยคุกคามได้เปลี่ยนรูปแบบและขยายขอบเขตกว้างขวางมากขึ้น กองทัพไทยซึ่งประกอบด้วย กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ ได้มุ่งมั่นพัฒนาเสริมสร้างกำลังกองทัพให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศ เพื่อให้มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจ พิทักษ์ รักษา และเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รักษาเอกราช อธิปไตย บูรณาภาพแห่งดินแดน และผลประโยชน์ของชาติ ทั้งทางบก ทางทะเล ทางอากาศ เพื่อความมั่นคงของประเทศ สนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาสำคัญของชาติ โดยยึดมั่นในประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง พัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชน โดยดูแลและสร้างโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลยากลำบากและทุรกันดารมีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างพอเพียง ส่งเสริมความร่วมมือและขยายความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน มิตรประเทศ นานาชาติ รวมถึงองค์กรระหว่างประเทศอย่างสมดุล ทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคี เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศโดยรวม และปฏิบัติการเพื่อสันติภาพ ภายใต้กรอบของสหประชาชาติ เพื่อธำรงเกียรติและศักดิ์ศรีของกองทัพและประเทศไทยในประชาคมโลก ปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยด้วยการพัฒนาระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยี และระบบการควบคุมบังคับบัญชา บนพื้นฐานของการวิจัยและพัฒนาการทหารเพื่อการพึ่งพาตนเอง ในการเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติภารกิจทางทหารในทุกๆด้าน นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สถาบันพระมหากษัตริย์ ทรงมีคุณูปการอย่างใหญ่หลวงต่อผืนแผ่นดินไทย เป็นเสาหลักของชาติบ้านเมือง เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทำให้ชาติและชนชาติไทยดำรงความเป็นไทยสืบมาจนถึงทุกวันนี้ และจากพระวีรกรรมอันกล้าหาญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะ แผ่พระบารมีให้ปรากฏในประวัติศาสตร์ชาติไทย เมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 กองทัพไทย จึงถือเอาวันที่ 18 มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย อันเป็นวันสำคัญที่กำลังพลในกองทัพทุกนายจะได้ตระหนักถึงภาระหน้าที่อันสำคัญยิ่ง ที่จะรักษา หวงแหน ปกป้องบ้านเมือง และสืบสานแนวพระราชดำริของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ เพื่อรักษาผืนแผ่นดินนี้ให้เป็นมรดกของลูกหลานไทยสืบไป